พบกับปลายฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จะพาไปชมบรรยากาศนะคะ ที่ปลายฟ้าทำงานอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้เข้าช่วงพักร้อนแล้วนะคะ เป็นวันทำงานวันสุดท้ายก็เลยเขามีการจัดกิจกรรม แล้วก็มีทานอาหารมีบาร์บีคิวนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมที่ต้องทำร่วมกัน แต่ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้วยกันไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ออกมาที่ถนนใหญ่แล้วนะคะ เส้นทางนี้ปลายฟ้าเคยพามาเดินนะคะ วันนี้มาด้วยรถยนต์เนาะ บรรยากาศดีก็ขอให้อากาศเป็นอย่างนี้ทั้งวันนะคะ ก็ ที่จะไปนะคะ เห็นว่าเขาเป็นเกษตรกรของที่นี่ที่เขา มีฟาร์มนะคะ คิดว่านะ คือเท่าที่ทราบคือเขามีฟาร์มแบบ ฟาร์มวัวฟาร์มม้าฟาร์มอะไรพวกนี้ค่ะ มีฟาร์มแกะฟาร์มอะไรพวกนี้แล้วก็ แต่ทีนี้เขาก็ ดัดแปลงนะคะ คือเป็นที่สำหรับให้คนไปทานอาหารได้ แล้วก็ให้มีกิจกรรม สมมุติว่าแบบบริษัทหรือโรงงานอะไรที่ต้องการทำกิจกรรมร่วมกัน หรือว่าครอบครัวหรือว่า กลุ่มอะไรต่างๆที่ต้องการจัดงานนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีพื้นที่ตรงนี้สำหรับ การ ไปทำแบบว่า กิจกรรมอะไรไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะคะก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งมากเลย ค่ะ ก็มีมาขี่จักรยานด้วยนะ
Na 100 meter, links afslaan, Belgenlaan.
ถึงแล้วค่ะถึงแล้ว
Links afslaan, daarna, na 70 meter, bestemming bereikt aan de rechterkant.
ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึง สถานที่แล้ว โอ้โห แต่ว่าอยากให้ได้กลิ่นนะคะ เดี๋ยวชมค่ะ เป็น สถานที่ของเขานะ โหแบบว่า หอม หอมหวนมาก ด้วยกลิ่น ขี้วัว นี่ค่ะ เซนโจเซฟูค่ะ โอ้บรรยากาศดีมาก โอ้สวยมากเลย นี่ เดี๋ยวไปดูกันเลย โอ้ Mag ik filmen?
Ja, geen probleem.
Ja?
Ja.
นี่เป็นเจ้าของ Je bent de baas van hier, hè?
Ik ben de boer, ja. Ik ben de baas op de boer, ja.
Ja, en hoe lang wordt hier?
Hier al, ik woon hier al 25 jaar. Ik heb een klein kind al. Een bedrijf van mijn grootvader geweest, van mijn vader geweest, en nu zelf.
Ja.
Ik ben zelf al 25 jaar koeiboer.
Ja.
En dit spel doe ik alweer een 10 jaar.
10 jaar?
10 jaar. 10 jaar hebben we spel spelen.
Amai.
En daar straks al in een school, van school ongeveer een 20 jaar hebben we schoolkindjes ontvangen. Ongeveer 2700 kindjes die komen een handag boer en boerinnetje spelen.
Ja.
Die mogen meewerken aan de boerderij.
Ah, en nu mag volwassen ook mee doen.
Ja, veel valt er ook mee, ja. En wat die andere spellen spelen, denk ik ongeveer 2300 mensen per jaar komen teambuilding doen.
<laughs> Ja, oké.
Goed?
Ja.
Jij krijgt nog een blauw sjaaltje.
Ja.
Ja.
Ja, het blauwe team, ja.
Blauw.
Jij zit bij Peggy.
Ja. นี่ค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะ ที่เราจะเล่น จะไปดูกันนะคะว่า
Ik ga u
Ja.
straks rond uw pols, of ik zal een beetje helpen, ik zal rond uw pols doen.
Ja.
Dat sjaaltje mag je straks mee naar
อ๋อ
Links of rechts zo. Oh ja.
Moet niet op.
Dat maakt niet uit.
อ๋อ นี่
Als het maar ergens zichtbaar is. Dus,
Ja โอเค นี่ทีมของ เรานะคะ
Zit er vast?
Dat is goed zo.
De hand er niet afvalt straks. Want
Ja. เนี่ยค่ะ
dat sjaaltje mag je straks mee naar huis nemen.
ปลายฟ้าอยู่ อ้าว ja dank u wel นี่ค่ะ เป็นผ้าพันคอนะคะ แต่เราพันที่แขนก็ได้นะ แล้วก็เป็นที่ระลึกนะคะ เขาก็ให้เรากลับไปด้วย นี่ หนุ่มๆนะคะ หนุ่มๆหนุ่มๆ Hallo. Alles goed? En klaar? <laughs> Wat moeten we doen?
Meegaan, jij moet op de grond gaan liggen staan.
Op de grond, alsjeblieft.
Ja, ze. Hier in die koeienvlaai.
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะดูกัน มันเป็นโรงงานที่เขาทำประตูหน้าต่าง เพราะฉะนั้นก็จะมีหนุ่มๆเป็นส่วนใหญ่นะคะ หนุ่มๆของเรานะคะ แต่ปลายฟ้าเป็นแจ๋วนะคะ ก็จะมีสามสาวนะคะ ก็มีเจ้านายนะคะ แล้วก็มี เพื่อนร่วมงานอีกคนที่ทำงานที่ในสำนักงานนะคะ แล้วที่เหลือก็จะเป็นหนุ่มๆนะคะ หนุ่มๆกระจุ่มกระจวย
Alle teamleden, behalve één persoon, gaan mee over de planken. De persoon die niet meegaat, gaat de wortelmand meenemen om de geplukte wortels in te steken. Die persoon mag geen planken aanraken, ook geen personen aanraken. Kunnen bij de tegenpartij gaan wortelen pikken.
ทีมปลายฟ้า ทีมสีน้ำเงิน
Dat is ook een mogelijkheid. Je moet niet alle eigen wortels geplukt hebben om naar de tegenpartij te gaan, dat is niet nodig.
เราต้องสู้กับ ทีม สีส้มโอ้ทีมสีส้มมีแต่คนเก่งๆเลย
Dus stel bent,
ผู้ชายนั่นเลย
want we spelen 25.
โอ้โห
Ah, je mag niet gaan.
โอ้บ้า
Van, zo goed hè? Ja. Wacht hè. Stefan, voet. Boven je tegen het weg.
Allee, Max! Allee, Max! Yeah! เกมนี้ก็จบลงแล้ว เราฟาวตอนสุดท้ายนะคะ เพราะว่า แผ่นไม้มันลงไปที่พื้นเนาะ เนี่ยค่ะ เกมแรกจบไปแล้ว เดี๋ยวมีเกมอื่นอีกนะคะ สนุกดีที่หนึ่งจบไปแล้วนะคะ ก็ โอ๊ย เราก็สามารถ พัก ดื่มก่อนได้นะคะ
En wat vond je ervan niet?
Ja, dat is leuk hè?
De tweede keer moet het juist zijn. Wie het snelst het woord raadt, krijgt 3 punten. Het andere team krijgt 1 punt. Als je het woord raadt.
<laughs> เขาต้องเอาน้ำใส่ ตรงกลางจะเป็นถังนะ ต้องเอาน้ำใส่แล้วก็
Een halfweg tijd, een halfweg tijd.
ช่ วยกันเอาน้ำนี้แล้วแต่ว่าเราจะมีแบบว่า นี่ตัว
Ja, goed zo uit nu.
Welke competitie is dat een beker of een trofee daarbij? Jullie krijgen trofee. Wow. Dat hier met overhangen.
เราได้ นมนะคะ นมเป็นของขวัญทุกคน
Dank je. Ja, maar dat is wel sportief, hè? Gebaarkant, hè?
Alsjeblieft. Alsjeblieft.
Danke จะไปชมฟาร์มนะคะ หลังจากที่เรา เล่นเกมต่างๆ แล้วตอนนี้ก็ไปดูฟาร์มกันนะคะ น้องวัวน้องวัวโห น่าจะเป็นวัวนมนะคะ เยอะมากเลยโอ้กลิ่นหอมหวนมากเลย เขาก็ มีอาหารให้กิน
Vroeger hier aan de koeienstal, 60 melkkoeien hier in deze stal, de kleinere. En kleine vanaf 5 maanden tot 2 jaar toe. Hier, de pasgeboren kalf van de andere stal ook.
60 ตัว นะคะวัวนม
Dus de kinderen gaan naar de lagere school, het eerste leerjaar, tweede leerjaar, derde leerjaar. Deze kant naar de middelbare school, op deze kant. Aan deze kant hier gaat, last van de 8 uur donker hebben. We zeggen 's morgens om 9, sorry, 's morgens om 5 uur het licht uit, 's morgens om 9 uur het licht uit.
หลังคา นี่เปิด แบบเปิด ปิดให้มืดได้ด้วยนะคะ
5 aan. 9 uur uit, 5 aan, zo zeggen. 8 uur moet dat donker zijn. Al wel een koe maar 20 minuten slaapt, dag en nacht samen, dan koe een tijd snurken, en 3 minuten snurken, een tijd wakker, 3 minuten snurken en terug een tijd wakker.
ก็ปิ ดหลังคาให้ มืดตอน 3 ทุ่มนะคะ แล้วก็ตี 5 ก็จะเปิดหลังคาให้สว่าง
Maar een koe slaapt maar 20 minuten. Maar je moet wel 8 uur donker hebben om goed te kunnen rusten. Vroeger had koe rubberen mat van 2 centimeter dik.
ต้อง 8 ชั่วโมงต้องให้มืดนะ คะเพราะว่า
Nu weer een koe heeft temperatuur met dat matras van 10 centimeter dik.
วัวจะได้แบบพักอย่าง เต็มที่
Kun ik hier gaan kijken naar de koe wat liggen.
นะคะ ที่แบบ
Validatieruimte.
มี แปรงนะคะ
Koeien die ziek zijn, koeien die kreupel zijn, koeien die een kalf gaan krijgen, die mogen eerst daar apart komen liggen, 3, 4 dagen.
ถ้าแบบว่าแบบ วัวเขาคันเขาก็จะไปยืนตรงนั้น แล้วก็เกาได้
Kunnen terug een positieve zijn en mogen terug naar vriendinnen gaan, eerst daar even apart.
นะ แห้งนี่เป็นหญ้าแห้งที่เขา อัดเนาะนี่ อัดเป็นก้อนแบบนี้นะคะ อาหาร แล้วก็อุณหภูมิ ห้องจะต้องแบบไม่ร้อนเกินไปนะคะ
De beste koe die geeft niet 54 Dat is eigenlijk wel 3 keer per dag, dit is 4 keer per dag melk.
เห็นไหมเขามี แบบพัดลม แบบว่า
Ik kan de koe prima dag morgen slapen,
ปรับอากาศให้ด้วย
maar de uier vol is vol. Dat dan veel makkelijker melk kunnen lopen. Nu kan de koe zelf.
ที่สำหรับ
Dat is een tekst gegeven.
บีบนมนะ คะคิดว่าเป็น
Ja, dat is godverdomme niet zo logisch terwijl dat ze nu aan het spelen natuurlijk.
เครื่องสำหรับ อะไรเขาเรียกอะไรคัดนมเหรอคั้นนมเหรอ
Blijf van de tekstje.
Zak ja.
วัวเขาก็จะมา ยืน
De deur.
เครื่องเขา ไม่ต้อง
Dat is maar één tekst, maar één
ใช้มือบีบนะ
Soms zie je dat ze allemaal gelijk worden gemaakt worden, en dan zo ik weet niet hoeveel.
มันจะ บีบยังไงเนี่ย
En hier staat hier
เดี๋ยวคอยดู
die grote toeren.
Jullie wordt losgemaakt, eerst de arm onder de koe krijgen en hier komen twee zachte borstels. Je gaat op elke speen 2 keer afwassen. Hij begint achteraan, dan een keer naar boven, een keer naar beneden, terug een keer naar boven, terug een keer naar beneden.
อ๋อ เขาจะทำความสะอาด
Wat meer koe gemasseerd en gestimuleerd, daar moet hij melk geven.
โอ้
Dan is de uier mooi proper, je gaat de borstel wegdraaien. Je ziet allemaal rode streepjes, dat is een driedimensionale leer. Je gaat er zoeken, hier echt draaien, gaat er zoeken. Wij weten aan de vorige 10 keer waar die coördinaten zijn. Want kijk, koeien hebben een grote uier, kijk, koeien hebben een kleine uier, dan weet je ongeveer waar hij moet gaan zoeken.
เครื่องเขาก็จะเข้าไปตรงหัวนมเลย
Ja, hij is alle vier aan. En de borstel rijden als van de volgende koe. En op die blauwe kant naar beneden vallen.
เขาจะ
Je gaat per speen kijken hoeveel melk dat erin zit.
ต่อ ครั้งเขาจะให้นมประมาณ 16 ลิตรนะคะ
Vroeger ging de machine eraan, en als we dachten dat de koe leeg was, pak de machine weg. En soms was het niet helemaal leeg, want de koe uirontsteking krijgt. Maar ik ga dadelijk doorlopen.
เนี่ยเครื่องเขาก็จะ
Ja, ik ga het. Nu gaat de melk naar de koeltank, die gaat voor de deur open, gaat de koe naar buiten gaan.
จับ แล้วก็ปิด
Maar hier is daar een klein beetje water blazen en via luchtblazen niet verschieten, dan via water blazen.
ทันที
Dat is om de lever proper te maken.
อ๋อแล้วก็จะมีน้ำฉีดทำความสะอาด
Je gaat de tepelhouders reinigen, dat er geen vuil bij de melk komt.
อีกครั้งหนึ่ง นะคะ แม่ไปแล้วแม่ โอ้แล้วก็เครื่องทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งเขามีเครื่องตรงขาด้วยนะคะ
Ja.
ทุกตัว
Ja, daar moeite mee zo.
ข้างๆสีน้ำเงินจะมีแบบ สัญญาณ
Soms gebeurt het en dan een tijd niet kan aangaan, dat de koe naar buiten gaan.
ที่ส่องไปที่
En die dan de koe wat meer melk bij, dan gaan die spenen iets verder uit elkaar.
เครื่อง นี้เขาจะรู้ว่า
Dan gaan we wel beter vinden.
วัวตัวนี้คือตัวไหนพันธุ์อะไรยังไงเขาก็จะมีข้อมูลให้รู้ทั้งหมดเลยนะคะโหทันสมัยมาก ก็จะรู้ทันที ว่า
En jij er wel al tussen?
แต่ละตัวก็จะมีแตกต่างกันไปนะคะ เครื่องเขานะคะ เมืองนอกเรียบร้อยแม้แต่ตากถุงเท้ายังเรียบร้อยเลยดูสิ
Mag ik de berg?
อาหารบาร์บีคิวนะคะ ที่มีให้นะคะ ก็มีสลัด มีผักเครื่องเคียงต่างๆ มีมัน
Karel weet niet wat mis. <laughs>
มะเขือเทศใหม่ แครอท What is that? Yon?
Tja, dat weet ik.
อ่ายา appeltje เป็นยา <laughs> เป็นแอปเปิลแล้วก็ลูกเกดนะคะ ก็เป็นน่าจะเป็นบรอกโคลีนะคะบรอกโคลีก็มีไก่นะคะ ไก่แล้วก็บาร์บี คิว โอ้ นี่ค่ะ ว้าว ก็ถึงเวลารับประทานก็จะเงียบกันแบบนี้ ก็ได้นี่นะคะ ชิ้นหนึ่ง ลองชิมก่อน ว่าจะเป็นยังไง
Zeg, en doe jij soms?
อืมอืม
Doe jij soms?
ไอศครีมนะคะ ซึ่งเป็น น้ำนมจากที่นี่นะคะ สดจากฟาร์มนะคะ เอามาทำไอศครีม
ภารกิจนะคะสำหรับกิจกรรมของบริษัทนะคะ สร้างความสามัคคีให้กับหมู่คณะนะคะ ก็เอาภาพบรรยากาศของต่างประเทศมาฝากให้ได้ชมกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย